วินัยคืออะไรอ่าวินัยข้อที่หนึ่งนะคะ คือการทำสิ่งที่คุณต้องทำแม้ว่าคุณไม่อยากทำก็ตามนะ บางทีเราก็มีอารมณ์เบื่อ อารมณ์เบื่อเบื่ออารมณ์แบบ ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราเราต้องทำค่ะ เราต้องทำเราต้องฝึก เราต้อง train ตัวเองให้สามารถลุกขึ้นมาทำให้ได้ ตามที่เราตั้งเป้าไว้ ตามที่เราเรากำหนดว่าเราต้องทำให้ได้ทุกวัน อย่างเช่นนะคะ นักเทรดเนี่ย จะต้องทำการบันทึกการเทรดทุกครั้งในแต่ละวัน ว่าวันนี้คุณเทรดเป็นยังไงบ้างนะคะ สามารถทำกำไรได้หรือว่าขาดทุนเท่าไหร่ทำกำไรไปได้เท่าไหร่กี่จุด แล้วระหว่างที่เทรดเนี่ย ถ้าเราเทรดผิดทางเรามีอารมณ์แบบไหน เรารู้สึกยังไงในทุกๆไม้กำไรก่อนที่จะเข้าออเดอร์เนี่ย คุณวิเคราะห์แบบไหนถึงคุณถึง win แล้วในช่วงที่คุณผิดพลาดเนี่ย คุณมีอารมณ์แบบไหนคุณถึงแพ้นะคะ เช่น ตอนเนี้ยคุณวิเคราะห์แบบนี้แล้วคุณมั่นใจเกินไป คุณมั่นใจในตัวเองเกินไปแล้วคุณโลภคุณก็เลยออกหลอตใหญ่มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเสียหายหนักเลยเนี่ยแบบนี้นะคะ คุณจะต้องบันทึกจดบันทึกการเทรดของคุณเนี่ยทุกๆวันแล้วเวลาที่ผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนหกเดือนหนึ่งปีห้าปีคุณย้อนกลับมาดูเนี่ย ในวันวันนั้นเนี่ยหรือวันที่มีข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณเจออะไรเนี่ยคุณจะ ระมัดระวังและจำได้ว่า พอช่วงข่าว เอ็น เอฟ ที Non Farm ข่าว ซี พี ไอ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วกราฟมันจะเป็นทรงไหน แล้วคุณเคยพลาดอะไรจุดไหนคุณเคยทำกำไรได้ เพราะอะไรนะ มันจะทำให้เกิดการพัฒนา ทักษะของคุณเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ